ช่วยวิธีปุ๊บก็เอาไปไหนหรอก เราว่า ดูแลรักษา
เห็นรู้เรื่องราว
อ่างที่ถือหรอกนี่ต้องผมก็โทรมาแล้วโทรไปอีกจะเอาทุนเก้าจะเอาถวายในหลวง
ไม่ได้ จะไว้
ตอนนี้เปิดเปิดได้กี่แล้วน่าจะมีชิ้นส่วนอยู่ข้างในด้วยเหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีหรอครับ
ไม่มีแค่นี้ รถข้างใน
จะขายบ้างไหม
เฮ้ยแต่มันมีตัวเลขอันนี้
มันมีหมายเลขครับผมนี่อันนี้มีหมายเลขเหมือน
หมายเลขแล้ว
มันคือขึ้นแล้ว
ครับ ขึ้นทะเบียนแดง
แต่ในตู้นี้ยังไม่ขึ้นเนาะ
ครับ เป็นกาม
แล้วอันนี้ใครเขียนเลข
ไอ้กรมทรัพย์เนี่ย
กรมทรัพย์เลยก็ทำ
อืมเครื่องมันจะตามมา ฝันเป็นฝัน มันจะมีบอก มีคนโคน แต่สมัยไหนนี่แหละเขา
ฝั่งโน้นล่ะครับฝั่งโน้นมีเก็บ
ไม่มีอะไรมีแต่หนังสือ ก็เปิดไม่ได้
เคยเห็นนี่หรอ
มีแค่
ฝัน อย่าหกสิบหกสิบปีเลย
หกสิบใช่ไหม
ครับ
บางคนตายบอกให้มาดู
ไม่ได้เป็นบุญตาเลยเนี่ยถือว่าเป็นบุญตานะเนี่ยได้มาเห็นเนี่ยได้มาชม
เป็นกระดูก
หลวงปู่ลื่นเข้าไปน่ะ ก็ได้เขาหาหมอน่ะไปเอาไปซีซัวเลยนี่
กามฟัน
อันตรายน่ะ
ท่านเจตนาอยากอยู่นี่แล้วเนาะ
เอ้า
ท่านอยู่นี่แล้ว ไปอยู่ไม่ได้กินไม่ได้เลยแต่บ้านก็ขออะไรเดือดร้อนที่นี่ต้องเก็บเอากาบเกี่ยวนี่
ใหญ่
ครับ
ยุคแรกมันมียุคไม่ใหญ่เพราะว่าจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ไอ้ตัวนั่น
เหยียบ
ๆใช่ไหมล่ะ
เหยียบลงไปเลยหินมันอ่อน
หลวงตาบอกว่าจะไปสังเกต
แต่สมัยไหนสมัยไวๆนี่ดิว่าปีกายปีที่แล้วนี่ดิเนาะ ปีที่แล้วเนาะที่สังสังฆราชองค์ปัจจุบันนี่ถูกไหม เอาสถาบันเรื่องสูงมาแอบอ้างแล้ว แล้วขึ้นทุนเก่า วิ่งแต่ตัวนี้วิ่งแต่ดีก็ได้
ผู้ใหญ่ครับเอกสารมันมีเท่านี้ใช่ไหม
มันมีมากกว่านี้ ตู้มันนี่ก็เปิดไม่ได้จักยาวอะไรเป็นได้เปิดจัก แต่ผมเปิดได้แค่ตรงไหน ไหนก็เป็นไหน
แต่ก็มีระบบล็อกระบบรหัส
มีระบบไรดอกสมัยโบราณ
บอกใครไม่มีประวัติมาแล้วนะ อย่าไปหากินมั่วๆเอาซองหลวงพ่อไปแล้วก็เอาไปไปไปพิมพ์ต่อไง
อืม
หากินอยู่สองสามปีน่ะ ว่าชื่อต้นมาเอามาเก็บไปแต่พระผมไปยกหูไว้หูเหรียญนะเอาเหรียญเก็บไว้นะ
ในกระเป๋าเห็นในกระเป๋า
หลวงพ่ออะไร แต่แข็งแรงอยู่ลูกตาเลยที่ข้าถือไว้เพื่อจะรับ
ต้องเซฟ
ที่มันตั้งไว้นั่นมันตั้ง
นั่นแต่
นะ
รถติด
บางทีพระวัดก็ดูเอกสารเลยหน่อยมันเป็นชื่อโยมมัน
เอาเพราะว่าอาจารย์น่ะติดหนีเขาอยู่สองหมื่นสามหมื่น
เออ
อ๋อเอาหนังสือมาดิ
ถามว่า ไม่มีใครเอาถ้าที่นี่มันมันก็ขึ้นก็อยู่กับหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะให้เขาหรือไม่ให้
อยู่ในวัดเนี่ยปกติน่ะ
มันก็ต้องเป็นของวัดเนี่ยเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นของไอ้อยู่ในธรณีสงฆ์หรอก
ผมน่ะไม่ไม่อยากนั่นหรอกเดี๋ยวเขาจะว่าผมอยากได้แต่ว่าผมน่ะอยากปกป้อง
คนลงทุน
ผมซื้อมาสองล้าน มาสามคู่แต่เข้าไปแล้วคู่หนึ่ง เขาบอกสองล้าน
เออ
นี่เขาสั่ง คนเขาจุดไปเขาสั่งไว้
อันเนี้ยงานอันนี้ดูนี่ก่อนอันนี้หินยกเนี่ยเขาจะมาเอาเนี่ย
เมื่อไปเอาจะมาเอาก้อนนี้
นี่แต่
แล
นี่ก็ถกออก
มันเป็นของทุกคนน่ะเห็นไหมหรอ มันเป็นของของชาติน่ะ
อันนี้งา
เห็นไหม
แล้วไอ้คู่ที่อยู่ข้างนอกนั่นก็งานนั่น
งา งาช้างโบราณเนี่ย
โบราณเลย
มันสิบหกล้านปีนะครับ
แมมมอสอะไรยุค
เนี่ยมันจะพุกมาเลยถ้าเราไม่ทำดำเนินการยังไงเนี่ย เนี่ย มันจะมันจะลวก
อันนั้นว่าพิษให้มันดีๆให้หน่อย แล้วก็รอนั่นรอนี่ให้ไปทำใหม่น่ะสองด้านเนี่ยท่านนู่นด้วยเนี่ยนี่ยก
โอเค
ครับไปที่นอนนะ
ยกแท้ๆแล้ว
นี่อะไรเดี๋ยว มีของ ลูกชายเลยพูดเลย
ลูกชิ้นแก่ๆ ลูกชิ้นแก่
จะมาเอา ไม่เอา
เปิดตู้เซฟนี่ ครับเปิดตู้เซฟ ไอ้ปลา ทุกดีๆแล้วลุงพี่คุณแจ๊บอกเลยว่าอยู่ก็ผู้ใหญ่มันจะใครอยากได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ ถ้าเอาทำกำไรกำไรเนาะ
ผมมีค่าของจีนอยู่คนจีนเนี่ยแกเป็นแหวน
ก็ใจเป็นหินนี่หว่า
แกเป็นปีเสี้ย ปีเสี้ยอะไรมันใส่